สวัสดีค่ะข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยกับดิฉันณัฐอาภาผ่องทิพาพรค่ะไปติดตามบรรยากาศการรับสมัครสสที่จังหวัดขอนแก่นนะคะคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะคุณธิติยานจันทรภูผามีรายงานบรรยากาศสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณณัฐอาภาคะสำหรับสนามเลือกตั้งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ค่ะหลายพรรคการเมืองนะคะพาผู้สมัครนั้นมาลงสมัครทั้ง10เขตค่ะขณะที่บางพรรคนะคะก็ลงสมัครเพียงบางเขตเท่านั้นแล้วก็ขณะนี้ค่ะกองเชียร์แต่ละพรรคนะคะก็กำลังนั่งรอลุ้นค่ะว่าพรรคที่ตัวเองสนับสนุนนั้นจะได้หมายเลขอะไรค่ะ บรรยากาศที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะสถานที่รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตจังหวัดขอนแก่นทันทีที่ถึงเวลา 8:30 น.นะคะเจ้าหน้าที่กกต.ได้เรียกให้ผู้สมัครแต่ละเขตเข้าไปในหอประชุมอบจ.เพื่อจับสลากลำดับการรับสมัครค่ะโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะจับสลากรายชื่อผู้สมัคร เพื่อให้ผู้สมัครจับสลากลำดับการยื่นใบสมัครสสค่ะขั้นตอนการจับสลากนี้นะคะค่อนข้างใช้เวลาเนื่องจากมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนเพื่อความโปร่งใสซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะมีพรรคการเมืองที่จะส่งผู้สมัคร ลงชิงเก้าอี้สสทั้งหมด 26 พรรคค่ะวันนี้นะคะบางพรรคเดินทางมาครบทั้ง 10 เขตแต่บางพรรคส่งไม่ครบ 10 เขตค่ะ โดยตลอดการรับสมัครสสนะคะนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายปกรณ์มหันนบกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามความเรียบร้อยการรับสมัครด้วยตัวเอง
ขออภัยนะครับท่านผู้สมัครนะครับเขต1นะครับที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ
ซึ่งเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
ด้านในนะครับเชิญเลยนะครับ
ด้านผู้สนับสนุนกองเชียร์พรรคต่างๆ
คุณจารุณีศรีชานะครับ
ที่เดินทางมาให้กำลังใจผู้สมัครนะคะ
คุณสวัสดิ์
ต่างอยู่ในระเบียบไม่มีการใช้รถแห่
อัครพดีนะครับ แล้วก็คุณพุทธินันท์ลูกิจนะครับ
หรือมหรสพใดๆเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะ
ท่านผู้สมัครหมายเลข 1 นะครับเชิญที่ห้องประชุม
ค่ะสำหรับจังหวัดขอนแก่นนะคะมีทั้งหมด 10 เขตเลือกตั้งค่ะซึ่งมี 9 เขตนะคะที่จะต้องจับสลากเพื่อให้จัดลำดับการรับสมัครนะคะมีเพียงเขตเดียวเท่านั้นค่ะที่ผู้สมัครนั้นตกลงกันได้ค่ะว่าให้สมัครตามลำดับการเดินทางมาถึงก่อนหลังนะคะนั่นก็คือเขต 9 ค่ะและขณะนี้นะคะมีหลายเขตค่ะที่จับสลากได้แล้วนะคะอย่างเช่นค่ะสำหรับเขต 1 นะคะพรรคพลัง ประชาชนนะคะจับฉลากได้หมายเลข 1 แล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นจับฉลากได้หมายเลข 10 นะคะตอนนี้ก็คาดว่าจะจับฉลากกันถึงประมาณเขต 3 แล้วนะคะซึ่งพรรคไหนได้หมายเลขอะไรเราจะรายงานเข้าไปในข่าวช่วงต่อไปค่ะคุณณัฐอาภาคะ
ขอบคุณค่ะ